สาม สอง
วันนี้อยู่กับชุดแต่ง Hamer ทั้งคัน แล้วไปพบเจอกันกับ Hamer ที่งานมอเตอร์โชว์กันนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ และอยู่กับ Ranger Stormtrak ค่ะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง Hamer ที่เป็นเหล็กทั้งคันเลย ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าบันไดข้างกันชนท้ายค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมกันค่ะ คันนี้ในตัว Ford Ranger Stormtrak ค่ะ เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดด้วย มาพร้อมกับราคาที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ จะพาทุกท่านไปรับชมกันค่ะว่าที่อาจิบอกไปว่ามากับชุดแต่ง Hamer มีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งด้านบนกันค่ะ ตรงนี้ก็มีการใส่ตัวฟอนต์ของ Ranger สีดำค่ะ ให้เข้ากับตัวรถแบบนี้ด้วย นี่ให้มาสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็เอกลักษณ์ของ Stormtrak ค่ะ ก็คือจะเป็นตัวกระจังด้านหน้าที่มาพร้อมกับสีดำคาดแบบนี้ แล้วก็ยังมีกับสัญลักษณ์ที่เป็นฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ ทั้งฝั่งด้านนี้ค่ะ ตัวนี้นะ จะไม่ได้ทำการปรับเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นเลย จะเป็นมาเดิมๆจากทางโรงงานมาเลย ก็ขึ้นอยู่กับว่าความชอบส่วนบุคคลด้วย ใครอยากเปลี่ยนเป็นตัวฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ มาต่อกันที่กันชนด้านหน้าค่ะของ Hamer แข็งแรงเข้มแล้วก็ดุมากด้วยที่สำคัญเท่มากๆเลยค่ะ ยิ่งใส่กับตัวรถ Stormtrak แบบนี้ยิ่งสวยและก็เท่อีกด้วยค่ะตัวนี้ให้ความแข็งแรงทนทานมาก เพราะว่าทำจากวัสดุที่เป็นเหล็กทั้งชิ้นเลย มีตัวฟอนต์ของ Hamer ค่ะ ที่เป็นด้านหลังสีแดงแบบนี้ ระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยในรุ่น Stormtrak ค่ะ ก็ไม่ได้บดบังทัศนวิสัยในการปกปิดใดๆทั้งสิ้นเลย เวลาไม่ว่าจะเป็นการถอยจอดหรือว่าจะมีระบบเตือนเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติด้วย ตัวระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ใช้งานถึง หก จุดค่ะ นอกจากนี้ความสวยความเท่บริเวณด้านหน้าแล้ว ยังมีชิ้นที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ด้วยบริเวณด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นเหล็กขนาดใหญ่ค่ะ พร้อมตัวลวดลายรังผึ้งด้านล่างนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสริมเพื่อระบายความร้อนของห้องเครื่องยนต์ด้วย แล้วก็เวลาใช้งานตรงนี้ก็จะมีการป้องกันการลอยการกระแทกให้ มีชิ้นใหญ่ๆสีแดงด้านล่างด้วยค่ะ เพื่อป้องกันการกระแทกของบริเวณช่วงล่างของด้านหน้านั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงขนาดใหญ่ มีสัญลักษณ์ตัว H ของทาง Hamer ค่ะ และยังมีอีกหนึ่งจุดกับชิ้นที่เป็นสีแดงค่ะ ก็ ในส่วนของที่เป็น Ranger เขาจะทำเป็นหูเกี่ยวลากจูงมา หรือว่าไม่ว่าจะเป็นในรุ่น Everest ค่ะ ตัวนี้เราก็จะมีเสริมเข้ามาให้ เพราะว่าให้เข้ากับตัวชุดกันชนด้วย ตัวนี้จะเป็นตัวหูเกี่ยวลากจูงด้านหน้าค่ะ หนาๆสีแดงมาให้จากทาง Hamer เหมือนกันทุกตัวไม่ว่าจะเป็นตัวน็อตค่ะ หรือว่าอะไรทุกชิ้นจะมีสัญลักษณ์ของทาง Hamer มาด้วย ตรงด้านนี้สีแดงฝั่งด้านซ้ายของตัวรถก็มีมาให้ค่ะ ในรุ่น Stormtrak ค่ะ ไม่ได้มีแค่จุดเด่นแค่ชุดแต่งอย่างเดียวค่ะ ในตัวรุ่น Stormtrak ยังมีตัวไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเวลาใช้งานในพื้นที่ที่มีแสงน้อย หรือในพื้นที่ที่เป็นทางเปลี่ยว ทางที่ไม่มีแสงสว่างเข้าถึง สามารถใช้งานไฟสูงค่ะ ในการขับขี่เพื่อความปลอดภัยได้อีกด้วย ตรงนี้ก็ให้มาเป็นแบบระบบ แอล อี ดี ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้รับชมกันด้วยอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลย เพราะว่าตัวไฟตรงนี้ก็เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานของตัวรถ นอกจากไฟด้านหน้าที่เป็น Matrix แอล อี ดี แล้วด้วยนะ นี่ค่ะ นี่ แล้วเดี๋ยวทำการสตาร์ทให้เลยดีกว่า อ่า นี่ค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ แล้วก็ไฟสูง นี่เราจะเห็นในการใช้งานด้วยของตัว เอ ยู เอ็กซ์ Lamp ค่ะ นี่เวลาใช้งาน แล้วก็ไฟทางฝั่งด้านข้างค่ะ ตัวทางด้านของไฟเลี้ยวเราก็มีให้ได้ใช้งานด้วยเช่นเดียวกัน นี่ ตัวไฟอาจิบอกได้เลยว่าเวลาเราขับขี่ในตอนกลางคืนแบบนี้หรือว่าต้องการใช้งานในสวนในตอนกลางคืน หรือว่าจะเป็นช่วงแสงสว่างตอนเช้าก็พื้นที่ใช้งานก็สามารถใช้งานตัวไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นี้ได้สบายเลยค่ะ เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะตัวไฟ แอล อี ดี ด้านนี้ แล้วก็ยังมีไฟ Matrix แอล อี ดี ให้ใช้งานที่สำคัญเลยนี่ตัวครอบไฟหน้าตรงนี้ค่ะ เป็นตัวครอบไฟหน้าแท้ด้วยนะ ให้มาแท้ๆเลยนี่เราจะเห็นกับวัสดุที่ใช้ตัวนี้จะมีผิวกันลื่นมาให้ แล้วก็มีการตกแต่งเพิ่มมิติด้านข้างมาด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดพิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงเลย มาที่ฝั่งด้านข้างกันบ้างค่ะ กับตัวซุ้มล้อค่ะ ที่เป็นซุ้มล้อดีไซน์ที่ทุกคนจะเห็นอยู่ใน Raptor นั่นเอง ก็เพิ่มความดุความเท่ให้กับตัว Ranger Stormtrak คันนี้ค่ะ มาที่ล้อด้านข้างกันดีกว่า ทางฝั่งของล้อด้านข้างค่ะ ตัวนี้จะเป็นยางของ Toyota ทั้ง สี่ เส้นเลย ที่ท่านผู้ชมและลูกค้าที่สนใจในการออกรถคันนี้ได้ทำการเลือกเองตัวล้อแม็กค่ะ จะเป็นของเลนโซ่ด้วย เป็นก้านสีดำสวยเลย ก็เข้ากับตัวรถที่เป็นตัวถังสีดำด้วย ตัวนี้สเปคยางค่ะที่เลือกมา สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ถ้าเป็นของเก่าจะเป็น สองห้าห้า นั่นเองอ่ะถ้าจะเป็นตัวเดิมใช่ไหม เราจะเห็นเลยว่าตัวหน้าแก้มค่ะ ตัวยางตรงนี้มันจะยื่นออกมานิดนึงเพื่อให้ตัวล้อแม็กข้างในดันเข้าไป แล้วก็ทำให้ตัวล้อดูสวยแล้วก็ดูเด่นขึ้นค่ะทางฝั่งของช่วงล่างเราไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะ ตัวช่วงล่างตรงนี้จะเป็นช่วงล่างเดิม มีดิสเบรกพร้อมคีบระบายความร้อน ช่วงล่างด้านหน้าก็จะเป็นอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงค่ะ เหมาะไหมกับการที่ใส่ล้อยางแบบนี้ ไม่ต้องกลัวว่าจะขูดซุ้มล้อค่ะ ใช้งานได้ตามปกติและดีอีกด้วยค่ะ เพราะว่ารถคันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ สามารถใช้กับตัวลุยออฟโรดได้ด้วย มาที่ฝั่งด้านข้างกันบ้าง ตัวนี้นี่ตัวแก้มข้างการตกแต่งบอกเครื่องยนต์ค่ะ ตัวเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ตัวนี้ก็แรงม้าก็ให้มาที่ สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ กระจกมองข้างค่ะ กระจกมองข้างดีไซน์ออกมาเป็นกระจกมองข้างที่คุณลูกค้าเลือกเองเลยนะ นี่มีขีด สาม ขีด เพิ่มความเท่ให้กับตัวรถด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำค่ะ พร้อมไฟเลี้ยวตรงกลาง มีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีระบบเตือนมุมอับสายตาขนาดเปลี่ยนเลนให้ใช้งานด้วยค่ะ มาต่อกันค่ะกับบันไดด้านข้าง เพราะว่าเราบอกว่าเราเป็นชุดแต่งแฮมเมอร์ที่เป็นเหล็กทั้งคัน นอกจากกันชนด้านหน้าแล้วทางฝั่งด้านข้างตรงนี้เราก็ให้บันไดมาด้วย ตัวบันไดเหล็กแบบนี้มีข้อดียังไงเวลาเราลุยออฟโรด หรือว่าใช้ตัวที่ต้องปีนเขาไต่เขาหรือในใช้พื้นที่ที่เป็นโคลนเป็นร่องแบบนี้ ตัวนี้ค่ะ มันจะป้องกันการใช้งานหรือว่าการที่หินกระเด็นใส่ด้วย เพราะว่าตัวที่ติดมากับจากโรงงานมันก็จะเป็นการใช้งานที่ในมุมมองของจิมันจะใช้ในเมืองซะมากกว่าซะส่วนใหญ่ แต่ตัวเนี้ยมันก็เพิ่มความลุยความเท่เข้ามาด้วย มีผิวตรงเนี้ยที่เป็นกันลื่น แล้วก็เวลาเราโดนโคลนร่อง หรือว่าเราเหยียบโคลนมา เราสามารถใช้ตัวเนี้ยปัดทรายจากรองเท้าได้เลย อันนี้ก็ให้ความสะดวกต่อการใช้งานมา แล้วก็ตัววัสดุค่ะ เป็นเหล็ก มีการตกแต่งด้านในค่ะ ตัวแป้นเท้าค่ะ แป้นเหยียบตรงนี้ให้เป็นรังผึ้งด้วย สัญลักษณ์แฮมเมอร์ขนาดใหญ่หนาๆแบบนี้เลยค่ะ ในตัวรถของรุ่น Stormtrak ค่ะ ยังมีราวหลังคาเพื่อให้เรา adapt ใช้ตามการใช้งานได้ด้วย เป็นราวหลังคาขนาดใหญ่ที่เราสามารถดึงใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งด้านหลังค่ะ หรือว่าจากฝั่งด้านหน้าก็ได้นี่สามารถดันใช้งานได้ หรือว่าจะใช้เป็นแหลกใช้เป็นการใช้งานตัวตะข่าย หรือว่าจะติดตั้งอุปกรณ์เต็นท์ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน มาต่อด้านหลังกันค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูดีกว่า เพราะว่าตัวด้ามจับเปิดประตูเราก็ใส่ตัวเบ้ากันรอยให้กับคุณลูกค้าด้วย นี่ค่ะ นี่ ในรุ่น Stormtrak ไม่ว่าจะเป็นขับสองหรือว่าขับสี่ สิ่งหนึ่งที่ต้องมีคือ roll bar ที่ไว้ใช้งานได้ตามความสะดวกเลย ตรงนี้ก็มีการดีดตัวใช้งานข้างบน แล้วเราสามารถปรับได้ถึง ห้า ระดับค่ะ แค่วางตรงนี้แล้วก็ใช้จะใช้ใน สวนสนุกใช้รถคันนี้ใน ซาฟารีเวิลด์อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ใช้ในงานที่เป็นออกแนวลุยๆ ก็สามารถทำได้เหมือนกันกับตัวรุ่น Stormtrak ไม่ใช่แค่ขับเท่ๆอย่างเดียวด้วยซ้ำนะ เพราะว่าตัว roll bar ด้านหลังสามารถให้ผู้โดยสาร อันนี้ก็เว้นไว้วิจารณญาณในการรับชมด้วย สามารถยืนได้ป้อนอาหารสัตว์ได้เป็นบางตัวเนาะนี่ก็ adapt ตามการใช้งานได้ค่ะ ถ้ามาที่ฝั่งด้านหลังกันบ้างกับตัวครอบ ฝาถังน้ำมันค่ะ ตัวนี้ก็จะมีการตกแต่งลวดลายมา ฝั่งด้านหน้า จะเป็นที่รองรับดีเซลค่ะรองรับไบโอดีเซล บี ยี่สิบ ด้วยนี่ถังน้ำมันที่รองรับเปิดปิดการใช้งานได้เลยจากทางด้านนี้ ซุ้มล้อค่ะแรปเตอร์ขนาดใหญ่สีดำแล้วก็ตัวยางด้านหลังจากโตโยต้าค่ะ สเปคยางด้านหลังก็จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยทั้งสี่เส้นนะ สอง เป็นตัว แอล ที สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ล้อแม็กเดนโซขนาด ยี่สิบ นิ้ว ด้านหลังให้มาเป็นดิสเบรกค่ะ ช่วงล่างด้านหลังก็จะเป็นแหนบซ้อนเช่นเดิมเลย เพราะว่าเราไม่ได้ปรับเปลี่ยนช่วงล่างนั่นเอง นี่แล้วก็ยังมีการตกแต่งสติกเกอร์ด้านหลังอีกด้วย เพราะในรุ่น Stormtrak เขาก็จะมีตัวฟอนต์ Stormtrak แล้วก็ตัวสติกเกอร์มาค่ะ ยังไม่หมดเวลาจะก้าวขึ้นด้านหลังในรุ่น Ranger ตอบโจทย์ในการใช้งานคือตัวแป้นบันไดด้านหลังค่ะ ตัวนี้ก็สามารถก้าวเข้าไปด้านหลังได้เลย นี่มีการตกแต่งด้านหลังเพิ่มเติมด้วย ไฟท้ายที่ให้มาค่ะ ในรุ่น Stormtrak จะเป็นไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี แล้วก็นี่ตัวกรอบครอบไฟท้ายของแท้ด้วยนี่ให้ไปเป็นผิวทรายกันลื่นแบบนี้เลย เราจะเห็นวัสดุ อาจิอาจจะมีรีวิวแบบว่าผิวลื่นๆ ผิวเงา แต่อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราเห็นเป็นผิวทรายค่ะ ตัวกระบะด้านท้ายตรงนี้นะ จะให้มาเป็น เอฟ โอ อาร์ ดี ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะตกแต่งเพิ่มไหม เราก็สามารถตกแต่งใส่เข้าไปเพิ่มได้ค่ะ มีตัวช่องเสียบกุญแจ ไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี แล้วก็ตัวเปิดด้านท้ายค่ะ ฝากระบะด้านท้ายเป็นแบบ Easy Lift นะ ช่วยผ่อนแรงด้วย แล้วก็จะมีตัวล็อกแบบนี้ค่ะ นี่ตัว Max Liner เพราะว่ารถคันนี้เรากำลังจะส่งมอบให้กับคุณลูกค้านั่นเอง นี่ก็จะเป็น เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ สีดำ โอ้ เน่ นั่งได้สะดวกสบายค่ะ แล้วก็ลื่นๆแบบนี้ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันการใช้งานค่ะ กับตัวใช้งานไฟด้านหลังด้วย เวลาเราทำการที่จะสตาร์สตาร์ทรถหรือว่าเข้าใช้งานค่ะ เราก็สามารถใช้ตัวปลั๊กด้านหลังได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กแปลงไฟ เอ ซี หรือว่า power outlet charge ค่ะ ก็มีให้ใช้งานเหมือนกัน มา เราก็จะต้องแบบว่าขึ้นลงได้ง่ายๆ สะดวกสบายค่ะ ยังมีตัวฟอนต์ Ranger ด้านหลังนะ ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ก็จะมีตัวกล้องช่วยถอยจอดด้านหลังให้ด้วย มาต่อกันที่ชุดกันชนเหล็ก Hamer ค่ะ โอ้อันนี้ อันนี้บอกได้เลยว่าเมื่อกี้นี้เคาะด้านหน้าเคาะด้านข้างมาแล้ว ด้านหลังนี่คือแน่นมากค่ะ เคาะตรงไหนเราจะได้ยินเสียงเลยว่ามันแน่นแล้วก็แข็งแรงด้วยนี่มีผิวให้เราเหยียบกันลื่นบริเวณด้านหลังด้วย สัญลักษณ์ของ Hamer อันนี้ก็เป็นเหล็กเหมือนกันนะ ตัวน็อตทุกตัวเป็นเหล็กทั้งหมด ตัวกรอบป้ายทะเบียนเราจะใส่ด้านบน ตรงนี้จะเป็นตัวลากจูงค่ะ หรือว่าที่เป็นสเปคต่างประเทศอ่าตัวนั้นน่ะจะมีให้ใส่ตรงนี้เวลาเราจะต้องใช้งานเรืออ่าเป็นเรือเป็นสปีดโบ๊ทหรือว่าเป็นต้องข้อต่อที่เป็นแบบพิเศษ สาม จุดแบบนี้ก็สามารถใช้งานในการลากจูงได้ แล้วก็ยังมีเพิ่มเติมให้อีกนะ กับตัวลากจูงด้านหลังอีก สอง ชิ้นค่ะ สีแดงใหญ่ๆแบบนี้เลย ระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ หก ด้านหลังก็มีให้ใช้งานอีก หก จุดค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนของชุดแต่งรอบคันค่ะ แล้วก็ตัวความพิเศษในรุ่น Stormtrak ขับเคลื่อนสี่ล้อ และเดี๋ยวอาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันด้วยค่ะ ในรุ่น Stormtrak เขาทำออกมาได้สวยมากๆด้วย